สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nicky Cooking My Way Channel ค่ะ นี่นิกก็จะพามาทำหมูหวานค่ะ จะใช้หมูสามชั้นนะคะ อันนี้นิกซื้อมาเป็นแบบเลาะหนังหมดแล้วนะคะ ก่อนอื่นแล้วก็จะมาตำสามเกลอก่อนค่ะ แต่นิกจะตำแค่ผักชีกับกระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมแค่สองกลีบพอค่ะ เพราะว่าแฟนไม่ค่อยชอบกินนะคะ แต่ใส่ประมาณนี้นางจะไม่ค่อยได้กลิ่นรู้เท่าไหร่นะคะ แต่ส่วนตัวนิกแล้วนิกชอบนะคะ ตำตรงนี้ก่อนค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นหอมแดงค่ะ นิกใช้สองหัวนะคะ ก็คือก็จะประมาณหนึ่งนะคะ คือชอบทานค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจียวสามเกลอกับหอมแดงกันค่ะ ค่ะ แล้วก็ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยค่ะ เดี๋ยวนิกจะเจียวหอมกับสามเกลอก่อนนะคะ จริงๆแล้วสามเกลอมันต้องมีอีกอย่างนะคะ คือพริกไทยขาว พริกไทยเม็ดขาวนะคะ แล้วก็รากผักชี กระเทียม แต่นิกตำแค่กระเทียมกับผักชีนะคะ เพราะว่าพริกไทยเนี่ยนิกจะใส่เป็นพริกไทยป่นโรยไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ แล้วก็ใส่หอมลงไปเลยค่ะ ค่ะ เริ่มเหลืองหน่อยนะคะ นี่ก็จะใส่รากผักชีกับกระเทียมค่ะลงไปเลย แล้วก็เจียวไปด้วยกันเลยค่ะ สูตรนี้จะหอมมากค่ะ แล้วก็เจียวจนเหลืองประมาณนึงค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ พอเริ่มเหลืองก็ต้องคนบ่อยหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไหม้เลยค่ะ ค่ะ ประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วค่ะ ปิดแก๊สเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปหั่นหมูกันค่ะ อันนี้นิกก็จะตักพักออกไว้นะคะ สะเด็ดน้ำมันนะคะ เหลือน้ำมันหน่อยๆแบบนี้นะคะ ไว้เดี๋ยวเราจะมาทำตัวซอสหมูหวานกันค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำล้างครกนะคะ ที่เราตำสามเกลอเมื่อกี้นะคะ นี่ก็จะเอาน้ำนี้แหละค่ะ มาต้มหมูนะคะ ก็หั่นหมูสามชั้นเลยค่ะ อันนี้ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กแล้วแต่ชอบค่ะ แต่อย่าหั่นเล็กมากค่ะ เพราะว่าเวลาหมูเขายุบตัวลงไปอีกนะคะ มันก็จะเล็กเกินไปค่ะ นี่ก็ชิ้นประมาณนี้กำลังพอดีค่ะ ใส่ไปในหม้อเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นที่นิกเจียวไว้เมื่อกี้นะคะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปตั้งไฟเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็เอาตั้งไฟเลยค่ะ เราจะต้มหมูนะคะ แต่นิกจะใส่น้ำไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนิกจะเทใส่กระทะทั้งหมดนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำประมาณนี้พอค่ะ เปิดแก๊สแรงไปเลยค่ะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ไปหน่อยนะคะ ต้มกับหมูเลยค่ะ หมูเราจะได้ไม่จืดค่ะ ในระหว่างที่เราต้มหมูค่ะ เราก็ตั้งกระทะค่ะ น้ำมันที่เราเหลือไว้เห็นไหมคะ เปิดไฟค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะอันนี้ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บค่ะลงไป นี่เหลือแบบนี้เป็นก้อนๆหน่อยนึงนะคะ นี่ก็จะใส่ลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้ก่อนนะคะ นี่ว่าน่าจะหวานแล้ว เร่งไฟอีกหน่อยค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำตาลนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำตาลเขาเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาสักสองช้อนค่ะ น้ำปลานี่จะหอมนะคะ เวลาใส่ในหมูหวาน ถ้าคนไม่ชอบน้ำปลาก็ใส่แต่ซีอิ๊วก็ได้ค่ะ
น้ำตาลนี้ต้องเคี่ยวแบบไฟอ่อนนะคะ อ่อนถึงปานกลาง คือถ้าปานกลางแล้วรู้สึกว่ามัน ไหม้เร็วไปเราก็ต้องเบาไฟนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราเราเคี่ยวไฟแรงนะคะ มันจะไหม้แล้วมันจะขมค่ะ มันจะไม่อร่อย แต่ถ้าเราเคี่ยวไฟอ่อนพอเขาสีได้ที่นะคะ มันจะหอมพอดี
ประมาณนี้เดี๋ยวนี้ก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ เพราะว่าหมูเรายังไม่สุกนะคะ เราก็จะรอหมู แต่ปิดแก๊สแล้วเราก็ต้องคนก่อนนะคะ เพราะไม่งั้นเขาจะไหม้ค่ะ หมูได้ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะพอแล้วค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะมาเคี่ยวในนี้ต่อนะคะ นี่ก็ใส่ไปในกระทะเลยค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สค่ะ
พอเราจะเคี่ยวอันนี้ไปจนน้ำงวดนะคะ หมูเขาก็จะ นิ่มลงไปอีกนะคะ แต่นิกไม่ชอบนิ่มมากอยู่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราเอาหมูมาผัดใน น้ำตาลปี๊บเลย มันจะ มันจะออกแข็งๆนะคะ มันจะไม่มีความนุ่มค่ะ เราถึงต้องเอาไปต้มแล้วก็ทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอน้ำมันงวดลงไปนะคะ สีเขาก็จะเข้มข้นขึ้นมากว่านี้ค่ะ ค่ะ ผ่านไปประมาณ สิบสอง นาทีนะคะ นี่ก็ช้อนในพวกที่เวลามันเป็นฟองขึ้นมานะคะ ทิ้งนิดหน่อยค่ะ น้ำก็งวดลงประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ยังไม่แห้งมากค่ะ อันนี้อยู่ที่คนชอบค่ะ ชิมดูน้ำหน่อยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะตักน้ำออกหน่อยค่ะ เพราะว่าน้ำมันเยอะไปค่ะ อันนี้ตอนที่เราต้มหมูนะคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำเยอะมันก็จะเคี่ยวเสร็จเร็วนะคะ เดี๋ยวชิมดูก่อนค่ะ อืม ถ้าคนไม่ชอบหวานมากกำลังดีค่ะ แต่นิกว่าเติมหวานอีกหน่อย พอแฟนกินด้วยค่ะ แต่นิกจะใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ จะใส่ไปอีกสักช้อนหนึ่ง ความเค็มก็ได้จากซีอิ๊วนะคะ ตอนที่เราต้มหมูเราใส่ซีอิ๊วขาวลงไปในน้ำต้มหมูแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำปลาไปสองช้อน ก็โอเคค่ะ ส่วนสีก็เป็นสีธรรมชาติค่ะ เราไม่ได้ใส่ซีอิ๊วดำเลยนะคะ หวานโอเคค่ะ หมูหวานก็ต้องหวานนะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่น้ำมันหอยหน่อยค่ะ เพื่อความกลมกล่อมนะคะ นิดหน่อยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ รสดีค่ะ ประมาณปลายช้อนนะคะ ปลายช้อนชาค่ะ ไม่เยอะค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หอมกับสามเกลอที่เราแยกไว้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกไทยป่นค่ะ เพราะตอนนี้ใส่สามเกลอนิกไม่ได้ตำพริกไทยนะคะ โรยไปค่ะ เพื่อความหอมค่ะ แล้วก็คนเลยค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ หมูหวานค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องพึ่งซีอิ๊วดำค่ะ หอมอร่อยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยมากค่ะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe คลิปนี้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ